สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะไปหาเห็ดระโงกกันครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปใหม่นะครับ วันนี้เราจะไปหาเห็ดกัน ไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่เห็ดแล้วนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าเห็ดขึ้นหรือเปล่า ธรรมชาติบ้านเราก็ยังสมบูรณ์นะครับ ที่ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ถ่ายนะครับ เราถ่ายแต่ที่สมบูรณ์เอาไว้โชว์นะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ คนเลี้ยงเห็ดระโงกครับ อันนี้บานแล้วนะครับ นี่ดอกตูมครับ ดอกตูมเห็ดไข่หรือว่าเห็ดไข่นั่นเองครับ อันนี้เน่าเจออีกแล้วนะครับ อันนี้ดอกสวยนะครับ อันนี้ก็มีสองสามดอกนะครับ นี่นะครับ ลองตูมๆไปนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ครับ นี่สองดอกใกล้ๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดดงใหญ่นะครับ เน่าก็มีกำลังขึ้นก็มี ตุ่มๆก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ฝนจะตกอย่างหนักนะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้ เรียกกันเลยทีเดียวตอนนี้เราจะขุดเห็ดระโงกกันนะครับ นี่กลมเลยนะครับ เราขุดเสร็จแล้วก็ตัดดินออกหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ เห็ดระโงกกลมสวยนะครับ เห็ดไข่นะครับชาวบ้านเรียกบางคนก็เรียกเห็ดไข่ นี่ครับวิธีทำ สองดอกนี้ใหญ่นะครับ เท่าไข่เป็ดเลยนะครับ ดอกนี้ใหญ่นะครับ ไข่ห่านนะครับดอกนี้ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยป้าปูโชว์หน่อยครับดอกนี้ ยังใหญ่นะครับ ใครสนใจหา ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะพามาหา นี่แอบอยู่นี่อีกดอกนะครับนี่ อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ยังตุมๆนะครับแอบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ไม่รอดนะครับเราเจอแล้ว โอ้มีสองดอกด้วย แอบอยู่ในดินนะครับ เข้าว่าใครเป็นเลยนะครับให้ป้าปูโชว์ให้ดู สองใบ ป้าปูโชว์นะครับ ใหญ่นะครับ โอเค ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับ นี่ดอกยังใหญ่นะครับ เท่าไข่ห่านเลยนะครับ นี่นะครับมันบาน นี่ตูม ดอกบานนะครับ เสียดายนะครับ ดอกยังสวยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับแอบอยู่นี่นะครับ นี่ครับแดงไปเลยนะครับ ไข่แดงครับ อันนี้ไข่ขาว นี่ครับยังใหญ่นะครับ ยังใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ มันเล็กกว่ากำปั้นนิดเดียวนะครับ สองใบนะครับแฝด เนี่ยบานๆนะครับ ปลาปูก็เก็บเห็ดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เห็ดน้ำมันนะครับ เห็ดน้ำมันดอกสีแดงสวยนะครับ นี่ครับเห็ดน้ำมัน
อันนี้ใช่รูปมะกอกป่ะวะ ใช่เนาะ
ตอนนี้เราก็เลิกหากันแล้วนะครับเราจะกลับบ้านแล้ว ดูเห็ดกันนะครับ อันนี้เป็นเห็ดบานนะครับ เห็ดบาน นี่เห็ดตรง เห็ดตรงนี้ เห็ดงูนี่นะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ทางยายสองตะกร้าแล้วก็ไม่ตูมเห็ดละโงกกันอ่ะ
ใส่ดอกตุ่ม
ตูมสองถุง
ก็สั่งได้โลนึงพอดีกันแม่นบ่
อันนี้ป่ะ
กิโลจ้าสองถุงตูม
โอ้ตาไม่ไม่ตาไม่ขุดตูดเลย
สี่กิโลพอ สี่กิโล ตาอันนี้สี่กิโลนะ เอาขึ้นรถ
เฮ็ดไปใช้ย่างก่อนก็ได้
จ่ายเงินเพิ่น